ราคานะครับของปี สองพันยี่สิบ เนี่ยเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะครับ จะเห็นว่าราคาเนี่ยครับขยับสูงขึ้นมาหน่อยนึงครับ ประกอบเกิดจากอะไรนะครับผมเกิดจากการที่มีการนำเข้าข้าวสาลีเนี่ยครับไปใช้ในส่วนอื่นนอกจากผลิตอาหารสัตว์เนี่ยครับเพิ่มขึ้นนะครับ แล้วก็ที่อาร์เจนตินาแล้วก็ทาง ของทางฝรั่งเศสครับมีปัญหาเรื่องการขนส่งจากเรื่องของโควิดนะครับผม ครับเรามาดูตัวของประมาณการผลิตตัวของข้าวสาลีทั้งปีปี สองพันยี่สิบ นะครับ พบว่าเขา
ว่าจะผลิตได้ลดลงประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ แต่ทำไมราคาถึงไม่เพิ่มนะครับ เพราะว่าเราพบว่าราคาที่เราผลิตลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ ก็จริง แต่มีการใช้เนี่ยครับลดลง สองจุดหกเปอร์เซ็นต์ ในอาหารสัตว์นะครับ เพราะว่าราคาข้าวโพดเนี่ยก็ลดต่ำลงด้วย เลยทำให้ราคาของตัวของข้าวสาลีเนี่ยไม่ได้เพิ่มขึ้นสูงมากนะครับ ประเทศที่ผลิตข้าวสาลีลดลงนะครับ ก็คือประเทศ ในกลุ่มของสหภาพยุโรป ยู เค แล้วก็สหรัฐอเมริกานะครับผม แล้วก็ประเทศที่นำเข้าตัวของข้าวสาลีเยอะขึ้นนะครับ ก็คือจะมีของประเทศจีน อินเดีย ฟิลิปปินส์ ออสเตรเลียนะครับ ที่เอามาทำเป็นพวกอาหารสัตว์เยอะมากขึ้นนะครับ นะครับ ก็จะย้ำอีกทีนะครับ ก็ จะผลิตลดลง ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม นะครับ ในส่วนของ ตัวของข้าวโพดนะครับ ถ้าเทียบกับปี สองพันสิบเก้า นะครับจะเห็นว่า มันลดต่ำลงนะครับราคาค่อนข้างอ่อนตัวลงครับเกิดเหตุจากการที่ มีโควิดระบาดที่สหรัฐอเมริกานะครับแล้วเลยทำให้การเคลื่อนที่หรือการใช้รถเนี่ยลดลงนะครับก็เลยทำให้มีการผลิตเอทานอลลดลงราคาของข้าวโพดเนี่ยก็เลยอ่อนตัวลงเพราะว่าไม่มีการเอ่อมีการนำข้าวโพดเนี่ยไปผลิตเอทานอลเนี่ยได้ลดลงนะครับผม แล้วก็ที่เกิดความไม่แน่นอนในการผลิตอาหารสัตว์เกิดขึ้นนะครับเพราะช่วงเกิดการระบาดโควิด สิบเก้า ที่ผ่านมาเนี่ย โรงฆ่าสัตว์ที่อเมริกาหรือที่ยุโรปเนี่ยนะครับ มีการปิดนะครับหลายแห่งทำให้ มีการประมาณการการผลิตของพวกปศุสัตว์แล้วก็การใช้อาหารสัตว์เนี่ยลดลงเลยทำให้การใช้ข้าวโพดเนี่ยลดลงไปด้วยนะครับ ทีนี้นะครับเราลองเราลองมาดูนะครับว่า ภาพรวม หรือ forecast การผลิตของข้าวโพดปี สองพัน ยี่สิบ เป็นยังไงนะครับ จะพบว่าการผลิตข้าวโพดนะครับเพิ่มขึ้นประมาณ สี่จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับผม แล้วก็ ตัวของประเทศที่ผลิตข้าวโพดเพิ่มมากขึ้นนะครับก็จะเป็นในกลุ่มของประเทศอเมริกาแคนาดายูเครนนะครับแล้วก็ตัวของอาร์เจนตินาแล้วก็บราซิลนะครับ แล้วก็ตัวของราคาข้าวโพดเนี่ยที่ลดต่ำลงเนี่ยเลยไปฉุดทำให้ตัวของราคาของ ข้าวสาลีนะครับไม่ได้เพิ่มขึ้นตามไปด้วยนะครับผม ทีนี้นะครับเรามาดูตัวของกลุ่มน้ำมันบ้างนะครับผมกลุ่มน้ำมันเนี่ยตัวของ ปาล์มออยล์นะครับจะเห็นว่า หลังเ, เริ่มต้นปี สองพันยี่สิบ มาเนี่ยราคาขยับขึ้นไปสูงเลยแล้วก็ค่อยๆลดต่ำลงมานะครับ โชคดีนะครับก็คือตรงที่ว่าราคาไม่ได้เพิ่มสูงขึ้นไปเนี่ยเพราะว่าเหตุการณ์จากโควิด สิบเก้า เลยทำให้การใช้น้ำมันปาล์มเนี่ยลดลง ที่ราคาช่วงต้นปีเนี่ยสูงขึ้นนะครับก็เพราะว่าน้ำมันปาล์มนะครับผลิตผลผลิตจากปาล์มเนี่ยลดลงจากการที่ เรื่องการใช้ปุ๋ยที่ลดลงแล้วก็ตัวของ การผลิตปาล์มเนี่ยได้ลดลงจากที่ประเทศอินโดแล้วก็มาเลนะครับ แล้วก็ตัวของการใช้ตัวของน้ำมันปาล์มเนี่ยเพื่อไปผลิตน้ำมัน พวกพลังงานทดแทนเนี่ยก็ลดลงจากปัญหาโควิด สิบเก้า เลยทำให้ราคาเนี่ยไม่ได้ขึ้นแรงมากขึ้นนะครับ ตัวของน้ำมันถั่วเหลืองนะครับ อ่า อ่า อ่าน้ำมันถั่วเหลืองนะครับผม เอ่อ น้ำมันถั่วเหลืองนะครับน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ย นะครับก็จะทรงๆไม่ได้ขึ้นมากนะครับผมที่น้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยราคาค่อนข้างลดต่ำลงทั้งๆที่มีการผลิตที่ลดลงด้วยนะครับก็เกิดจากการที่สงครามการค้าระหว่างจีนกับทางอเมริกาครับทำให้จีนเนี่ยยังนำเข้ายังไม่มีการตกลงการที่จะนำเข้าถั่วเหลืองมาที่ประเทศจีนเพิ่มมากขึ้นนะครับ ทีนี้เรามาดูกำลังการผลิตน้ำมันทั่วทั้งโลกนะครับผม พบว่าปีนี้ครับผลิตน้ำมันลดลงประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับผม โดยที่เกิดจากการที่ฝั่งทางอเมริกานะครับเพาะปลูกตัวของถั่วเหลืองลดลงนะครับเลยทำให้ตัวของน้ำมันเนี่ยก็ลดลงนะครับแล้วก็ที่ตัวของอินโดนีเซียแล้วก็ตัวของมาเลเซียเนี่ยผลิตน้ำมันได้ลดลงด้วยนะครับ ทีนี้ เรามาดูตัวของภาพรวมของผู้นำเข้าน้ำมันนะครับแล้วก็ ตัวของ เอ่อ เดี๋ยว ครับเรามาดูนะครับประเทศที่นำเข้าใช้น้ำมันเยอะขึ้นนะครับก็คือตัวของประเทศในกลุ่มเอเชียแล้วก็ทางประเทศจีนนะครับแล้วก็ประเทศที่ผลิตน้ำมันเยอะนะครับก็จะเป็นของอินโดกับมาเลเซียนะครับให้สังเกตที่อินโดกับมาเลนะครับผลิตน้ำมันปาล์มเยอะเนี่ยปี สองพันสิบเก้าทับสองพันยี่สิบ เนี่ยครับเห็นไหมครับการผลิตลดลงนะครับ แต่ประเทศที่ผลิตน้ำมันถั่วเหลืองก็จะเป็นพวกบราซิลกับอเมริกาเนี่ยผลิตเพิ่มขึ้นแล้วก็ไม่ได้
แต่ประเทศ ก็
เอ่อไม่ได้ลดลงนะครับ
ไม่ได้ลดลง
ทีนี้สุดท้ายนะครับเรามาดูตัวของ
ทีนี้สุดท้ายนะครับเรามาดู
พวกกรดอะมิโนนะครับจะเห็นว่ากรดอะมิโนเนี่ยหลังจากช่วงโควิดเนี่ยก็จะมีราคาเนี่ย พุ่งสูงขึ้นขึ้นไปนะครับผม
ขึ้นขึ้นไป
กล่าวโดยสรุปนะครับตัวของ
นะครับตัวของ
ตัวของวัตถุดิบนะครับถ้าเป็นกลุ่มพวกของข้าวโพดกับข้าวสาลีนะครับเนื่องจากข้าวโพดเนี่ยมีการผลิตที่เพิ่มมากขึ้นเลยทำให้ราคาของข้าวโพดอ่อนตัวลงแล้วก็ราคาของข้าวสาลีก็จะอ่อนตัวลงด้วยส่วนน้ำมันนะครับน้ำมันของน้ำมันปาล์มน้ำมันถั่วเหลืองเนี่ยการผลิตโดยรวมเนี่ยผลิตได้ลดลงปีนี้ทั้งปีนะครับมีแนวโน้มอาจจะเพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนของกรดอะมิโนเนี่ย ที่สังเคราะห์นะครับก็มีแนวโน้มที่จะเพิ่มสูงขึ้นเหมือนกันนะครับ ก็ ช่วงสุดท้ายนะครับของทาง Kemin Insight Thailand ในวันนี้นะครับก็จะมีวิดีโอนะครับ เป็นทิปแนะนำนะครับสุขอนามัยเพื่อป้องกันให้เราเนี่ยครับปลอดภัยจากโรคโควิด สิบเก้า และ จะช่วยทำให้ส่งเสริมสุขภาพอนามัยทำให้เราปราศจากโรคอื่นๆด้วยนะครับแล้วพบกันครั้งครั้งต่อไปนะครับวันจันทร์ที่ สิบสาม กรกฎาคมนะครับช่วงของ Kemin Insight Thailand วันนี้ก็ขอขอบคุณแล้วก็สวัสดีครับขอบคุณครับ มันมีเสียงกล้องนิดนึงนะ เสียงมันกล้อง กับที่ไทยแบบ